ตามจริง
มือขวาเข้าอุ้มมือซ้ายประกบไว้
ถ่ายสาวสวยๆกัน
แล้ววางลงไปที่บริเวณ
หัวอก
ลิ้นปี
ลิ้นปี
หรือกลางราวนมของเราครับลิ้นปีนะกลางราวนมวางลงไปกลางราวนมนะครับ
เรามาดูวิธีการ
ก่อนจะกดนะครับให้ยกลำตัวขึ้นเล็กน้อยให้หลังตรงอ่ายกยกลำตัวขึ้นเล็กน้อยให้หลังตรง
วี ที อาร์
ยก
นะ อ่านะครับการกดนะหนึ่งเซตให้นับหนึ่งและสองและสามและสี่จนถึงสามสิบครั้งสลับกับเป่าปากสองครั้งนะครับนี่เขาเรียกหนึ่งเซตนะ วางที่ ใช้ส้นมือซ้ายวางที่ลิ้นปี่นะครับเดี๋ยวจะเราจะกดเซตแรกนะครับนะพร้อมกดเซตแรกเริ่ม นับหนึ่งและสองและสามและสี่ นับไปเรื่อยๆครับจนถึงสามสิบครั้ง
หัวหน้ามาบอกให้มือมือ ตึงๆกดตูดกระดกตูดหน่อย
คนที่สองไม่เบาแรงหน่อย
ถึงสามสิบครั้งถึงสามสิบครั้ง
สีอบรมอบรมอบรมไออสมมาแล้วนี่เราอะ
ตึงหนึ่งกดเบาๆนะเดี๋ยวซี่โครงหัก
จริงนะ
แต่ถ้าอายเป็นหุ่นแรง
แขนตึงแขนตึง
แขนตึงนะครับยกตัวเล็กน้อยแขนตึง
สามสิบครบ
อ่าเมื่อเมื่อสามสิบครบแล้วใช่ไหมเมื่อสามสิบครบแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะเป่าปากเราใช้มือซ้ายแตะที่หน้าผาก คนนอนใช้มือซ้ายแตะหน้าผากคนนอน แตะหน้าผากแล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งบีบจมูกไว้ ใช้
อย่าไปบีบจริงเดี๋ยวก็หายใจไม่ออก
บีบจมูกเขาไม่ใช่เอามือเนี้ยจับคาง เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งบีบจมูก อ่า ใช้มือขวาเชยคางขึ้นแล้วก็เป่าปากจำนวนสองครั้ง อ่าลักษณะนี้ เอาท่าให้ได้อย่างเดียวพอครับนะ นะเอาท่าให้ได้ โอเค กดที่หน้าผาก กดหน้าผาก บีบบีบจมูกแล้วมือขวาจับคาง
อย่าให้หายใจ
คางคางคางไม่ใช่คอ
บีบจมูกไม่ให้หายใจ
คางเขา
นั่นแหละนั่นแหละท่านั้นแหละพี่อ้น
เพื่อบีบปากให้ปากเขาเปิดแล้วเราจะเป่าปากเอาอากาศเข้าไปนะครับเอาท่าเอาท่า จับอย่างนี้ จับอย่างนี้
อย่าไปบีบเขาแรงนะเดี๋ยวรอคนนอนขาดีดอ่ะ
เอาเลยเป่าจริงเลยจับอย่างนี้นี่
กี้กินอะไรมา กี้กินขนมปังมาไม่ใช่เหรอ
มองก็ขนลุกเลยคนนอนนิ่งจังอ่าโอเคนะครับ
ตอนนี้หลับจริงก็
เพื่อเพื่อให้เกิดความชำนาญขออีกเซตหนึ่งขอปั๊มอีกเซตหนึ่งอ่ะมือซ้ายขึ้นมา อ่ามือขวาเข้าไป
สองทีมสองทีม
เอาอุ้มมือเออเอานิ้วมือขวาเนี่ยเข้าวางลงไป อ่าปั๊มเซตที่สองนะครับพร้อมยัง เอาวางไว้ที่
อพปรแม่น้ำโขง
ยกตัวขึ้นเล็กน้อยตั้งแขนให้ตึงอ่าพร้อม
ไปแขนอย่างงอ
นำทีมด้วยรองนายก
เพื่อให้เกิดความชำนาญนับด้วยนะครับเราเราเราจะได้เป็นนะ อ่ากด
เล่นกดจริงเลยดีกว่า
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สามสิบ